The Destination.
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ขจีคาเฟ่ค่ะ แล้วก็อยู่กับคุณเจ้าของนะคะ คุณโจ้นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
ดีครับ ดีครับ
โอ้ยคุณโจ้ค่ะที่นี่ร่มรื่นมากๆ ต้นไม้ใหญ่ๆเยอะมากๆเลยนะคะ อยากให้คุณโจ้เล่าถึงความเป็นมาของที่นี่ให้พวกเราได้รับทราบกันสักนิดนึงค่ะ
ดั้งเดิมเนี่ยก็คือเป็นบ้านของเราเองนะครับสมัยก่อนเนี่ยประกอบกิจการโรงงานน้ำนะครับแต่ว่าเราก็เหมือนแปลงอาคารที่มาเนี่ยครับให้กลายเป็นคาเฟ่แล้วก็ที่พักครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ที่นี่เนี่ยอยู่ริมน้ำด้วย
ตรงนี้เป็นคลองสองพี่น้องนะครับคลองสองพี่น้องครับหลักๆก็มีสาม
ของสองพี่น้อง
สามโซนนะครับ
ค่ะ
แรกเริ่มเราเราทำที่พักก่อนครับ
ค่ะ
แปลงอาคารแล้วก็บ้านต่างๆให้เป็นที่พักก่อน
อืม
แล้วก็ คิดว่าเออถ้ามีขายเอ่อเครื่องดื่มกาแฟอะไรอย่างนี้คิดว่ามันน่าจะลงตัวกันนะตามมาด้วยเมนูน้ำดื่มผักผลไม้เพื่อสุขภาพใช่ครับ
ค่ะ เพื่อสุขภาพอ๋อ
สุดท้ายเนี่ยเราก็ตามมาด้วยร้านขายของฝากครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นบ้านบ้านพักหลังใหญ่นะครับ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวพาเข้าไปชมข้างในนะครับ
ได้เลยค่ะอ่า
ครับ มีทั้งแบบห้องเตียงแฝดห้อง twin กับห้องเตียง double นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทางด้านนี้จะมีห้องครัวครับลูกค้าสามารถนำวัตถุดิบอะไรมาทำเองได้ครับ
อืม
อันนี้เราจะพามาชมอีกโซนหนึ่งของที่พักเรานะครับ
ค่ะ
โซนนี้จะอยู่บนอาคารชั้นสองนะครับโซนนี้จะมีทั้งหมดห้าห้องนะครับ
โห ห้องนี้สวยมากเลยนะคะ
ครับ
ห้องนี้แบบมีสไตล์การตกแต่งยังไงบ้างคะ
ครับห้องนี้จะเน้นให้ cozy ครับสบายตามีแสงธรรมชาติเยอะหน้าต่างเห็นวิวต้นไม้ในสวนอย่างเงี้ยครับต้นไม้ถ้าฤดูนี้ก็จะเห็นดอกไม้เยอะแยะเลยครับ
อ๋อ อืม อันนี้ก็คุณโจ้บอกว่าเป็นห้องที่แบบว่าขายดีด้วย
ครับ
แล้วก็วิวสวยอีกห้องนึง
ขายขายดีครับ ใช่ครับ
หลังจากที่เรานะคะได้ไปชมตัวบ้านพักกันมาแล้ว ตอนนี้คุณโจ้ก็พาแมวนะคะ มาอยู่ที่ขจีคาเฟ่นั่นเองค่ะโอ้ที่นี่นะคะก็มีเมนูเยอะมากๆเลยค่ะ โดยรวมแล้วเนี่ยคอนเซปต์ของขจีคาเฟ่เนี่ยมียังไงบ้างคะคุณโจ้
ครับของเราตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มสไตล์แบบว่ามีกาแฟทั่วไปก็มีนะครับแล้วก็นอกเหนือจากกาแฟ
ค่ะ
แบบคาเฟ่ เราจะมีน้ำสกัด น้ำเพื่อสุขภาพนะครับจะเป็นผลไม้สดไม่ใส่น้ำเชื่อมอะไรพวกนี้ครับมีทั้งเป็นสมูทตี้แล้วก็แบบแยกกากครับ
อืม
อันนี้จะเป็นอาหารอันนี้จะเป็นเมนูแนะนำนะครับพิซซ่าโรตีต้มยำกุ้งพิซซ่าเนี่ยจะไม่ได้ใช้แป้งเหมือนพิซซ่าปกติจะเป็นแป้งโรตีครับท็อปปิ้งด้วยเป็นซอสนะครับซอสต้มยำแล้วก็มีเนื้อกุ้งอยู่ข้างในถัดมานะครับอันนี้จะเป็นเมนูข้าวห่อใบบัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับข้าวสีดำ
อื
และข้างในก็คือ
ม
จะมีพวกกุนเชียงเนื้อหมู
ค่ะ
แปะก๊วยและไข่เค็มครับ
ค่ะ ร้อนๆแบบนี้นะคะ ขอมาชิมเมนูเครื่องดื่มกันก่อนเลยค่ะ นี่ เป็นเมนูน้ำผักผลไม้สกัดนะคะ อืม โอ้ อร่อยมากเลยค่ะ สดชื่นสุดๆเลย เอาล่ะ ตอนนี้มาชิมอาหารกันบ้างนะคะ อืม คอหมูนะคะ โอ้โห มีความนุ่มมากๆค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วนะคะ ก็คือแบบรสชาติแบบไม่เผ็ดมากนะคะ กลมกล่อม ทานคู่กันลงตัวกำลังดีเลยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบทานคอหมูย่างอย่างเรามากๆเลยค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้ไปทานอาหารกันแล้ว ตอนนี้ค่ะ คุณโจ้ก็เลยพาเรานะคะ มาเดินย่อยอาหารค่ะ ที่อีกหนึ่งโซนที่น่าสนใจ แล้วก็โอ้โห
ครับ
มีความเขียวมากๆ เขียวขจีสมกับชื่อขจีคาเฟ่เลย โซนนี้เป็นโซนของ
โซนนี้นะครับจะเป็นโซนของฝาก souvenir นะครับ
ค่ะ
ก็คือมีต้นไม้ขายด้วยนะครับแล้วก็มี
ค่ะ
กระเป๋านี่เป็นงานฝีมือจากชุมชนนะครับเขาเอามาฝากขายอะไรแบบนี้ครับแล้วก็รับไว้ครับ
อื ม โอ้โห วันนี้นะคะ ถือได้ว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ที่พี่โจ้เนี่ยพาแมวค่ะ และคุณผู้ชมนะคะ มาเยี่ยมชมที่ขจีคาเฟ่แอนด์โฮสเทลแห่งนี้ เพราะว่ามีทั้งที่พักสวยๆ บรรยากาศแบบร่มรื่นมากๆ มีโซนคาเฟ่ด้วย อาหารก็อร่อยมากๆเลยค่ะ มีขนมด้วย มีเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ แล้วก็ยังมีโซนช้อปปิ้งนะคะ ที่มีทั้งต้นไม้แล้วก็สินค้าหัตถกรรมพื้นบ้านให้ได้ช้อปปิ้งกัน วันนี้ขอขอบคุณคุณโจ้มากๆเลยนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
The Destination.